ก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วในช่อง CutiePie Channel ค่ะ วันนี้เราพาทุกท่านมาอยู่ในหน้าของ UFABUDDY นะคะ ทุกคนพกทุนมา สามพัน บาท เดี๋ยวเราจะมาเล่น bet หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทกันก่อนเลยนะคะ ทุกคนคะ ทุกคนคะ คือเกมนี้นะคะ มันจะเป็น bet ใคร bet มันนะคะ ทุกคนถ้าเปลี่ยน bet นะ นี่เห็นไหมมันจะขึ้นแจ้งเตือนข้างบนว่า bet ถ้า bet ร้อยยี่สิบเก็บซองแดงได้เท่านี้ แต่ถ้าเปลี่ยนไป bet สี่สิบห้าไม่มีซองแดงนะคะ ทุกคนคะเราต้องเล่น bet เดียวไปเลยนะคะ ทุกคนวันนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่ bet หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ทุกคนได้ซองแดงสามซองนะ ซองเล็กซองแล้วก็ซองกลางหนึ่งนะคะ ทุกคนคะมันจะเก็บเหมือนเก็บไว้ให้เราไปเรื่อยๆอืมนี่ไงเห็นไหมทุกคนซองแดงมามันจะเด้งขึ้นไปอยู่บน เอ่อต้นไม้นะคะ เช็คนี่ ไปอีก อือหือตอนนี้เหลือหนึ่งพันเก้าร้อยแล้วนะคะทุกคน ยังไม่วายเอาอีกรอบ อือหือตัว เอ ยี่สิบหกบาทซองแดงเปิดมาแล้วค่ะซองแดงเต็มแล้วได้สามการหมุนฟรีนะคะทุกคน มันก็จะลุ้นเงินละมีจะมีเงินรางวัลอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะแล้วก็จะมีการหมุนฟรีเออ ครั้งสุดท้ายมาไหมมาอยู่สิบบาท เงินรางวัลรวมซองแดงนี้หนึ่งร้อยสามสิบสามบาทค่ะ โอ้โห น่าจะห้าตัวเนาะ นี่ซองแดงเพิ่มมาอีกแล้ว เช็ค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 มาอีกตัวหนึ่งดิ โอ้โห เกมโบนัสแตกแล้วนะคะทุกคน มาเริ่มกันเลยเขย่าต้นไม้ อ่ะเขย่าจนตาเหลือก ไป เอ้าเขย่าไงวะเนี่ย เอ้าอ๋อ กดกดเหรอ อืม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  เขย่ารอบแรกได้สองร้อยสิบบาท อืมมีหลายอันนี้ มีหลายตัวเลือก เขย่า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  โอเค เลือกมา สอง อือหืออันแรกก็ได้เป็นพันแล้วอะทุกคน เติม อีกหนึ่งโอ้โหได้อีกสองเลือก ดีอะ บวกมา พันเจ็ด บวกมาอีกห้าร้อย สามพันสามหกสิบบาทเกมโบนัสของเราวันนี้แตกแล้วนะคะทุกคนสำหรับนายยูฟ่าบัดดี้ของเราเลยโอ้โห ขนาดนี้ก็ต้องออกแล้วป่ะจะอยู่ทำไมก่อนโอเคขยับขยับ เดี๋ยวเลือกอีกก่อน มันยังไม่จบแค่นี้ ยังไม่จบแค่นี้นะทุกคนนะ อีกเลือกอีกนึงอือหือก็เลือกได้อันน้อยเหลือเกินนี้ พันเจ็ดห้าสิบ มาอีกสามร้อยห้าสิบบาทเงินรางวัลรวมทั้งหมด หกพันแปดร้อยเก้าสิบห้า บาทนะคะขอแสดงความยินดีกับอีฉันด้วยค่ะตบมือค่ะ <laughs> สำหรับยูฟ่าบัดดี้ของเราวันนี้นะคะทุกคนก็พอไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคนคะแล้วก็กดกระดิ่งด้านบนให้ด้วยนะคะเพื่อเปิดการแจ้งเตือนนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ